สวัสดีครับ เทคนิคในการเลือกซื้อไม้ของผมนะครับ ไม่ยากครับ เวลาเรามาซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยครับ เราก็มาแต่ช่วงเช้าๆนะฮะ โดยเฉพาะซูเปอร์มาร์เก็ตที่อยู่ในเมืองเนี่ยครับ ควรที่จะมาประมาณสักเช้าวันเสาร์นะฮะ อะไรประมาณนี้เราก็สังเกตดูว่าของเขาจะมาลงตอนไหนนะครับ อย่างที่ผมมาช็อปเป็นประจำเนี่ยนะครับ ของเขาจะมาลงเช้าวันเสาร์เนี่ยเยอะมากครับ และสวยมากนะครับ หรือว่าวันหยุดนักขัตฤกษ์เนี่ย และอย่าง celery ของออสเตรเลียนะครับ วันที่อะไรเนี่ย วันนี้ก็วันที่ ยี่สิบห้า เพิ่งมาเมื่อวานเองนะครับ เนี่ยครับ อย่างอันนี้ง่ายๆเลยนะครับ ผักที่ผมทานเป็นประจำก็คือเป็นเคลนะครับ เคลจากออสเตรเลียเนี่ยฮะ มาวันนี้เลยครับ ยี่สิบหก ฮะ มาใหม่ๆเลยนะครับ ใหม่ๆสดๆนะฮะ เนี่ย ผมทานเป็นประจำนะครับ ผมก็นี่คือผักผลไม้ส่วนหนึ่งนะครับที่ผมซื้อไป นี่ก็เป็นเคลอีกชนิดหนึ่งนะครับ เขาเรียกเคลทัสแคนนะครับ อันนี้ก็ต้องเรียนว่าเขาจะเขียวเข้มมากเลยนะ เห็นไหมเขามาวันที่ ยี่สิบหก นะฮะ ก็คือวันนี้เลยครับ มาใหม่ๆเลย ผมก็จะนำไปผสมกับเคลที่เป็นใบหยิกเนี่ยครับ อันนี้ก็จะมีคลอโรฟิลล์สูงมากนะครับ เราก็คั้นผสมผสมกัน ผมมาเจอผักแพรวนะฮะ สมุนไพรพื้นบ้านเรานะฮะ เอาไปผสมอีกสักอย่างหนึ่งก็ดีนะครับ แต่ใช้ไม่หมดหรอกฮะ อาจจะใช้แค่ประมาณสักครึ่งหนึ่งนะครับ มาวันไหนครับ มาวันนี้เหมือนกันนะครับ เนี่ยได้ของใหม่สดเลยนะครับ ส่วนแอปเปิลเขียวเนี่ยถือว่าเป็นผลไม้พื้นฐานเลยนะครับ ผมก็จะใช้แอปเปิลเขียวเนี่ยไปผสมกับผักพวกนี้นะครับ แต่แอปเปิลเขียวเนี่ยผมเรียนว่าผมไม่ได้ซื้อที่นี่นะครับ เพราะราคาสูงมากนะครับ ยกตัวอย่างเช่นอันนี้สี่ลูกเท่าไหร่ฮะ สี่ลูกร้อยอะ ผมไปซื้อแมคโครนะครับ ถุง ถุงละสิบลูกนะครับ ก็อยู่ราคาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ บาทนะฮะ ถูกกันเยอะเลยครับ แอปเปิลเขียวซื้อที่นี่ไม่ได้ครับ ราคาสูงพอสมควรนะ ผลไม้พวกสตรอเบอรี่ บลูเบอรี่ อะไรพวกนี้ เราไม่นิยมไปคั้นแยกกากนะครับ เรานิยมไปทำเป็นสมูทตี้มากกว่าครับ อย่างแก้วมังกรเนี่ยฮะเราก็สามารถเอาไปปั่นสมูทตี้ได้นะครับ แต่ไปคั้นแยกกากเนี่ยผมไม่แนะนำเนื้อนิ่มเกินไปนะครับ อย่างมะม่วงเนี่ยสุกๆเนี่ยก็ไปปั่นสมูทตี้นะครับ คือเราสกัดน้ำผักผลไม้ออกมา แล้วเราก็เอาของนิ่มๆปั่นสมูทตี้ทานอร่อยมากนะครับ หรือแม้กระทั่งกีวีหรือว่าอะโวคาโดเนี่ยก็ได้หมดเลยนะครับ อะโวคาโดจากนิวซีแลนด์นะฮะ อันนี้ก็ราคา หกสิบเก้า บาท ปกติเนี่ยก็จะขายกันอยู่ ลูกเกือบร้อยนะครับนะอันนี้ก็ถือว่าถูกนะฮะเราก็ซื้อไปนะครับ อันนี้จะเอาไปทานสด หรือว่า ไปปั่นสมูทตี้ก็ได้นะครับ อันนี้ก็จัดไปสัก สามลูกพอครับ หมดแล้วมาซื้อใหม่ ขอบคุณครับ นี่ก็คือผักผลไม้ที่ผมซื้อมาทั้งหมดนะครับ ก็พอเป็นไอเดียนะครับ ในการเลือกซื้อผักผลไม้นะครับ ประเด็นก็คือเรามาตอนเช้าๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเช้าวันศุกร์เช้าวันเสาร์อะไรพวกนี้ฮะ ทางห้างเขาจะจัดของใหม่ๆเข้ามานะครับ วันนี้ลาไปก่อนแล้วนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ